คลิปสุดท้ายที่เราจะมาเตรียมของให้น้องกัน ไม่เอานิลินไว้ตรงกลาง
อันนี้นี่คือใคร
เปลี่ยนผ้าปูที่นอนคุณแม่ด้วย โควต้าเก้าเดือน ของที่เราจะล้างเตรียมไปโรงพยาบาล สวัสดีค่ะทุกคน Bebell นะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายที่เราจะมาเตรียมของให้น้องกันก็อันนี้เราอยู่ข้างล่าง ข้างล่างเบลก็จะมีเตียงนะคะ ถ้าทุกคนเคยดู อี พี ก่อนหน้านี้ อันนี้เป็นเตียงของแบรนด์สโต๊กนะคะ นี่ มาถึงเขาก็จะมีผ้าม่านมาให้ มีผ้าปู แล้วก็มีผ้าข้างในอีกเป็นผ้าระบายอากาศนะคะแล้วเลือกเป็นสีขาว อันนี้จะใช้ประมาณตอนน้องหนึ่งเดือน ตอนน้องหนึ่งเดือนก็คือจะเลี้ยงข้างบน แล้วพอน้องครบหนึ่งเดือนก็คือจะเอาแบบลงมาเลี้ยงตรงนี้ แล้วก็เป็นโซฟานะคะ นี่เราจะเข็นได้แบบนี
ไงก็ปูหลัง
้ เดี๋ยวเราจะมาแต่งห้องตรงนี้กัน อันโยอันโยติดให้หน่อยดิเออเอื้อมได้ปะ
มันก็ไม่สูงเลย
ไม่ต้องส่งแล้วปะที่ติดเอาไว้
ตายแล้วทำเป็นคนถ่ายรายการไม่เป็นเลย คนไม่เห็นแล้วนะ
โอ้โห
เดี๋ยว
ผอม
แม่อย่าบังกล้องนะแม่เราถ่ายวิดีโอ ไม่ใช่ ไปอยู่กับมึง
จะได้ช่วยดึงให้
กล้องมันอยู่นี่นี่ เออแม่จะได้เข้ามาได้แม่มาดูได้
ต้องดึงไอ้นี้ออกมาก่อนเถอะดึงตู้ออกมาก่อนจะได้เข้าไปได้ง่าย
ใช่หนูว่าต้องดึงตู้ก่อนเพราะว่า
สงสารนันยกปวดเอวยืดไปยืดมา
มันหนักออก
เอ้ยมันไม่หนักไม่หนักได้อยู่
เออแค่เลื่อนออกมาให้เขาตัวเขาเข้าไปได้
เออนี่แค่นี้ก็ได้แล้วของไม่อยู่
เออ
อันนี้ใช้ไง
เป็นดินน้ำมัน
เอาด้วยยูทูบเบอร์
อันนี้เราใช้ดินน้ำมันแปะต้องทำปั้นๆก่อน
มึงวางมุมกล้องได้ชั่วร้ายมากเลย เป็นยูทูบเบอร์มากี่ปีแล้วเนี่ย
ต้องทำมันต้องยังไง
เออให้เป็นสิ
อ๋อโอเค
ได้
ปั้นให้มันนุ่มๆแล้วก็แปะ
โอเค อันนี้
ไม่เอานิลินไว้ตรงกลาง
อันนี้นี่คือใคร
ไม่เอานิลิน
อ๋อ ซ้ายเหรอ
เอาขวาให้ขวา
นี่
เออ
อ่ะ
มันเหมือนมันมันเฉียงขึ้นมาอย่างนี้
คือคุณดูไม่ออกนะ
ไม่หรือมันตรงวะ
คนดูว่าตรงไหมคะ ถ้าว่าตรงก็คอมเมนต์มาหน่อยแล้วเราลงคลิปเราค่อยมาเปลี่ยน
ไม่ไม่ไม่มันเหมือนแบบว่ามันต้องขยับไปทาง
ตรงกลางเอาสูงกว่าไหนไหม โอเค กระต่ายสองตัวนี้นะแทนถึงคุณแม่แต่แทนถึงคุณยาย คุณยายเหมือนกระต่ายมากกว่า คุณยายมายืนคุ้มครองเลยสองฝั่ง
นี่เปลี่ยนผ้าปูที่นอนคุณแม่ด้วย
โอเค
นี่คือหมอนบนเตียงทั้งหมดของเบลนะคะ คือนอนคนเดียวมีหมอนประมาณห้าใบ ว้าว น่านอนสุดๆ
เนี่ยเวลาลูกมึงดื้อ
<laughs> อันนั้นคือนิลินเหรอ
เนี่ยเวลาข้าวติดคอวิธีใส่ผ้านวมนะเนี่ยจะให้ดูเอาไว้เด็กหลายคนใส่ไม่เป็นอย่างเช่นกู
กูด้วย
กูใส่เท่าไหร่ก็ไม่เห็นลงสักที
มันจะมีด้านข้าง
มีด้านข้างอ๋ออีกข้างนึง
แล้วทำไม อ๋อเราต้องถอด
เออใช่
แต่ว่า
กระดุม
มันจะได้ไม่ดิ้นไง
อันนี้เราผิดด้านป่ะแม่
ไม่ก็เดี๋ยวเราจะปิ้งไง
นะก็จะอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไง
ทำไม่เป็นแล้วงั้นอะโควต้าเก้าเดือน
หรือว่าจริงๆแล้วน้องอยู่ตรงนี้นี่เราผิดด้านเห็นไหมเราต้องหมุน
อ๋อเหรอ
อ่ะเอาใหม่ ไม่เป็นไรครับแม่
หมายถึงถ้ารวมผิดด้านใช่
รู้สึก
ใช่
ไหม
ไม่มีประโยชน์
ไอไอผ้าข้างคลุมอ่าใช่หมุนแบบนี้แบบนี้
ผสมคอลลาเจนอีกต่างหาก
อืม
ไม่เอาแล้วหน้าไม่ยับนะจ๊ะ
นอนๆแล้วก็ดูดดูดผ้าไปบ้างนะมีคอลลาเจนด้วย
น่ารักอ่ะ
อืมดูพร้อมรับนิลินนะจ๊ะ
อืม
นิลินเป็นตัวนี้ไปก่อน อันนี้มันถ้าฉีกออกมาคือมันต้องใส่เลยปะ
ใช่
อะไรอ่ะ
เกงในอนามัย
มึงต้องใช้ด้วยเหรอมึงไม่มีประจำเดือน
มีตอนน้ำเข้าปลา
ตอนที่คลอดเสร็จ
ก็เสร็จ
น้ำคาวปลาคืออะไร
น้ำที่อยู่ในค้างอยู่ในมดลูก
คือน้ำที่มันอยู่ในรกอ่ะ
เล่นน้ำคาวปลาเหรอ
อืม
เขาเรียกอะไรน้ำที่มันอยู่รอบๆลูกอ่ะมันก็
น้ำในรก
น้ำที่ค้างอยู่ในมดลูก
เออ
อันนี้เราซื้อมาเยอะขนาดนี้เลย
ใช่
ปิดได้เหรอเบล
เออไม่นอนอ่ะ
ปิดไม่ได้นะ
เอาแบบนอนสิ
เออ
ได้เลย
<laughs> ต้องถึงมือแม่
โอ้อันนี้เป็นประคบนมเพราะว่าเผื่อท่อน้ำนมตันประคบ
ข้าวสารเราจะลองอบคู่มือก่อนนะคะจะได้
ได้เหรอ
ปลอดเชื้อไม่ได้
ยังไม่เคยลองใช้เลยอ่ะ จริงเดี๋ยวต้องลองใช้ ลองใช้ตอนที่ทำความสะอาดขวดนมป่ะ
ใช่
นี่อะไรนี่ผ้าห่มอยากนอนเตียงนิดนึงใส่ได้พอดีป่ะแม่
อืม
เดี๋ยว ทำไมมันเบี้ยวขนาดนั้นนะเพื่อน
ล็อกมันอะอยู่ตรงนั้น
ว้าว หมอนที่ไม่เหมือนหมอน
มึงอันนี้ลูกมึงเล่นไงวะเนี่ย
แล้วหันมาทางนี้
เดี๋ยว
นี่ไง
อ๋อหมุนได้โอเค
หมุนได้ นี่
เราเราเรามีฐานปะ
ยังไม่ได้ใส่ถ่านเลยไม่เป็นไรให้คนดูกัน เป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวลองดูแบบว่าแบบ finally ก่อน นี่แหละเตียงของจริง โอ้มันมีมุ้งกันลมกันฝน
แล้วคือยังไงอันนี้คือจะติดเตียงป่ะแม่หรือว่าไม่ต้องติด
อย่างนี้จะดีแล้วเธอไม่ต้องก้มเยอะ
ถูกแล้วอย่างนี้ดีแล้ว เออ
หรอแล้วแม่ว่าต้องติดตรงนู้น
ไม่ต้องติดหรอกเพราะมันมีล้อถึงเวลาเธอก็ขยับเลื่อนมาได้
แต่ตอน
แล้วคือยังไงอันนี้คือไม่ต้องเอานี้ออกเหรอ
อ๋อมันม้วนมันมัน
เปิดฝาข้างๆ
ใช
ไง
ม้วนลงมัน่ม้วนมันม้วน อ่ะ
โอเค
แล้วก็ม้วน
แล้วก็ม้วน
แล้วก็มี นี่ที่นอน
โอ้โหคอหัก โอ้ย
เนี่ยอย่างเงี้ยได้
แล้วก็คือต้องคุมมุ้งป่ะ
คือที่เขาคุมมุ้งเพราะว่าเขาอยู่ที่อื่นที่แบบว่ามันเป็นห้องโล่ง
อืม
เข้าใจไหม
นี่ไม่มีว่ะ
เออ
จริงๆอันนี้ใส่ในเปนิลินได้นะ เอาไว้ให้นิลินมองหน้าตัวเอง อันนี้
โอ้ยไปวางเยอะมันมีฝุ่นลูก
ไม่มันวางได้หมายถึงว่าอันนี้อ่ะแต่ว่าอันนี้วางไม่ได้ใส่กับอันนี้ไง
นะ
ใส่กับอันนี้
น้อง
นี่นี่
นี่คืออะไรวะ
ยังไงอะ ยังไงนะ มืออันนี้คือมันมีแค่นี้ใช่ปะ
ใช
คือมั่นเป็นอย่างนี้ถูกปะ
ใช่ดิ
แล้วก็ใส่ปอกใช่ปะ
ก็อันนี้พอใส่ปลอกมันจะมีอยู่อย่างนี้ไง
อ๋อ
ประคองไว้ไงไม่ให้มันเป็นรูไงงั้นถ้ามันเป็นรูมันก็จมลงไปดิ
อืม ก็เป็นอย่างนี้แหละแม่ ทุกคนวันนี้ก็เตรียมกระเป๋าเตรียมไปคลอดนะคะเดี๋ยวจะเอาพวกนี้ไปล้างกรวยปั๊มนมแม่ที่จะเตรียมไปเผื่อที่โรงพยาบาลนะคะถ้าเราไม่อยากใช้ของโรงพยาบาลเบลก็เลยจะเตรียมที่ปั๊มนมไปนี่เราก็มีเตรียมถุงเก็บน้ำนมนะคะเตรียมไปแค่สี่พอนมเราอาจจะไม่เยอะขนาดนั้นแล้วก็ขวดนมเผื่อสองขวดอันนี้คือพยาบาลที่โรงพยาบาลบอกมาให้เตรียมขวดนมไปเผื่อน้องนะคะนี่ก็เป็นของศูนย์ถึงสามเดือนก็เดี๋ยวจะ ล้างแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะให้แม่บ้านมาล้างที่หลัง ซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่าจุก อ๋อมันมีวิธีอยู่ แม่ มันให้ทำยังไงอ่ะ อันนี้ทำยังไงอ่ะ อ๋อ อันนี้มันเอาไว้ทำความสะอาด เอาใหม่เอาใหม่ เออ ก็ นี่ อ๋อ อันนี้มันเอาไว้ทำความสะอาดแบบอย่างนี้นะคะ ไว้ล้างตรงนี้ อันนี้ก็เอาไว้เจาะตรงนี้ด้วย อ๋อ ไว้ทำความสะอาดตรงนี้ ใช้อันนี้ทำความสะอาดรูอันนี้มันจะมีรูสุญญากาศ นี่ คือมันอาจจะตันได้นะไอ้จุกอันเนี้ย ก็เลยเขาต้องมีอันนี้มาให้ อืม โอเค ของที่เราจะล้างเตรียมไปโรงพยาบาล อันนี้คือเป็นเครื่องปั๊มนมหมดเลยนะคะ
นึ่งใช่ไหม
แม่เรานะคะก็ล้างขวดนมให้เรียบร้อย แล้วเบลก็ไปผึ่ง คือของพวกนี้มันต้องรอให้แห้ง แล้วถึงจะเอาไปนึ่ง แล้วก็เอาไปอบ ยู วี ได้นะคะ ระหว่างนี้ก็คือจะรอ เดี๋ยวเราจะมานึ่งขวดนมกันนะคะ
เนี่ยนานเนี่ย ถอดไหม
นั่นแหละพอแล้ว โอ้ย เอาละเครื่องนึ่งขวดนม และเครื่องอบ ยู วี first time นะคะ แล้วยังไง แป๊บนึงนะ โอ้ใช้ยังไงอะ แป๊บนึงนะ
หรือจะตั้งตั้งขวดนม หรือไม่ได้
อันนี้
รอน
ออโต้ อ่ะ
ไม่ปิดทำไมอ่ะก็นี่ไงมันตั้งแล้วนี่ไงสี่สิบห้านาที
แล้วคือเสร็จแล้วเหรอ
อืม มันก็มันก็กำลังทำอยู่เมื่อกี้นี้หรือเปล่า เออนี่ไงมันทำอยู่แล้ว
ทำอยู่ก็ได้ มีน้ำปุดๆปะ
อย่าเพิ่งเปิดมันจะปิดเร็วๆขนาดนั้นไม่ได้หรอ
อันนี้ทำความสะอาด
เห็น อืมนั่นแหละ
สิบห้านาทีเองเหรอ
รอก่อน มันเริ่มสิบห้าแต่เมื่อกี้มันซีขึ้นสี่สิบห้า
โอเค อืม ออโต้ทุกโหมด เพลียเลย แค่อบ แค่อบกับ นึ่งขวดนม นี่ไง นี่ไง มีไอแล้ว ระหว่างที่รอพวกนี้เราก็จะจัดกระเป๋าของคุณแม่ จริงๆที่เตรียมไปก็มีแต่ของคุณแม่นะ เพราะว่าเบลคลอดโรงพยาบาลเอกชนใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่เอาไว้ใส่ เป็นกล่องกันเชื้อโรค
หนึ่งก็ต้องแปดอันแล้วสิแปดสามยี่สิบสี่
จะจัดกระเป๋า ยี่สิบสี่เลยเหรอ อุ๊ยตายตายพอปะเนี่ยที่ซื้อมา
สามวัน ก็พอไหมเนี่ย
ซื้อมาเยอะอยู่นะ
วันหนึ่งแปดอันนะ
แปดอันเลยเหรอ
อยู่ตั้งสี่วัน
ห้าวัน โอ้ ไม่ใช่แบกไปหมดนี่เหรอ
เออเด็กที่ใส่ได้แค่วันเดียว
ไม่ใช่แบกไปหมดนี่เหรอ
วันนี้ใส่ได้แค่วันเดียว
มันมีอันละสามชิ้นน่ะ
ก็แปดสามยี่สิบสี่ไงยี่สิบสี่ชั่วโมง
เออ เขาบอกว่าเราต้องเปลี่ยนผ้าอนามัยทุกสามชั่วโมง นี่นะคะ เราจะเตรียมผ้าอนามัยแบบกางเกง แค่ผ้าอนามัยก็เต็มแล้วอ่ะ อันแรก อันนี้มันมีอันละชิ้นใช่ปะ
สาม
แล้วอันนี้อยู่ได้กี่วัน
วันเดียว
ฮะ
วันครึ่ง
วันครึ่งเองเหรอ
ก็แปดสามยี่สิบสี่อ่ะแปด
แต่ว่าอันนี้มันอาจจะเก็บได้เยอะกว่าปกติหรือเปล่า
วันหนึ่งใช้แปดห่อคิดดูก็ไม่ดูเดี๋ยวดูเหตุการณ์ก่อนก็ได้
แล้วถ้าไม่พอ
อืมก็สั่งมาเผื่อไงกลับมาบ้านก็ต้องใช้ป่ะเขามีซื้อยกลังไหมอ่ะ
มันมีแบบเป็นแพ็คก็มี
เออเอาเป็นแพ็คดิกลับมาก็เผื่อมาอยู่ชัวร์ไหมเอาไปด้วยไหม
ที่ชื่ออะไรที่ชื่อเปียก อ๋อ อันนี้ไปก็ได้
โรงพยาบาลก็มีให้อยู่ ใส่เสื้อผ้าวันที่กลับ
ใส่เสื้อผ้าวันกลับ ต้องเอาออกจากถุง
เอาผ้าคลุมผ้าคลุม
มันมีสองแบบอะแม่ เอามาสองแบบเลย หนูไม่รู้ว่าแบบไหนดี แต่ให้พยาบาลช่วยดู
ไปอันเดียวก็พอโรงพยาบาลก็มีให้อีกอันนึง
ไม่รู้ว่าแบบไหนดีกว่าไง
ไปแบกทำไม อย่างนี้ส่วนใหญ่ก็ใช้แบบนี้กันแหละ
แต่อันนี้มันคลุมถึงหลังเลยนะ
งั้นก็เอานั้นไปอันนี้เก็บเอาอันหนึ่ง
ก็เอาไปเผื่อไป
เขามีโรงพยาบาลให้จะไปทำไมสองอันคะ
หรือว่าอันนี้ไม่ค่อยดี เนี่ยอันนี้มันมีเห็นไหม
อันนี้ก็ดีน่าจะดีนะน้ำหนักจะช่วยพยุงเอานี้ไปก็ได้
มัน ผ้าคลุมเอาอันเดียวเหรอ
อันเดียวก็พอ
ไม่เผื่อเปื้อนเหรอ
ไม่ต้อง
มีผ้าคลุมให้นม ชุดนอน แล้วก็ชุดกลับบ้าน อืมผ้าอ้อมลูก
เอาไปกี่ผืน
ผ้าอ้อมเอาไปสองผืนก็พอมาก โอเค ใส่อย่างนี้เหรอ เราไม่ต้องใส่ถุงซิปล็อกใช่ปะ
มีไหมล่ะ
ถุงซิปล็อกอยู่ข้างล่างอะ
ใส่เฉพาะของลูกก็พอ
เออ ชุดชั้นในให้นม
เอาไปกี่ตัวใส่แต่วันกลับใช่ไหม
แล้วเราระหว่างนั้นจะไม่ใส่เหรอ <laughs> นี่เราซื้อเป็นถุงแบบนี้มานะคะ อุปกรณ์คุณแม่ ชุดคุณแม่ ชุดชั้นใน อุ้ย ดูได้ไหม ชุดคุณแม่ ชุดคุณแม่ อันนี้อุปกรณ์คุณแม่ แม่เอาถุงเท้าด้วยนะ ทุกคนแม่ใส่ถุงเดียวเต็มแล้วอะ
ต้องต้องเผื่อไว้ที่วันที่ออกจากโรงพยาบาลด้วยคู่หนึ่ง
ถุงเท้า แม่บอกออกห้องคลอดแล้วเราจะหนาว ไม่มีถุงเท้า
คู่ไหนที่อาจจะเอาใส่ตอนที่ออกจากห้องเลือก
อืม ชุดนิลินออกโรงพยาบาลน้าไอซื้อให้ คิตตี้ครบเซต หยิบไม่ถึง คือเบลแบบ ลุกไม่ไหวแล้วทุกคน นี่ความสามารถ อันนี้ผ้าอ้อมเอาไว้เผื่อนะคะ แล้วก็เหมือนตอนน้องนั่งรถกลับอะไรเงี้ย เผื่ออุบัติเหตุนะคะ มันถึงวันที่เรามาจัดกระเป๋าเตรียมคลอดแล้วนะทุกคน โอ้ยนิลินดิ้นใหญ่เลยลูก ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหม ตอนนี้ประมาณ สามเจ็ดสัปดาห์ จริงๆ ถ้าคลิปนี้ออนก็คือเบลอาจจะคลอดแล้วหรือไม่ <laughs> ตามกำหนดการก็อีกหกวันนิลินคลอดนะคะ ตะคริวกินขาแล้วทุกคน อันนี้ตัวเล็กดีนะ คือตัวอื่นมันแอบใหญ่นิดนึง กลัวนิลินใส่ไม่ได้ คือมั่นใจมากว่าลูกจะสลิม <laughs> มั่นใจสุดๆ นี่เรียบร้อย ก็เดี๋ยวจะมีเหลือพวกอบของนะคะ เดี๋ยวจะใส่อีกกระเป๋าหนึ่ง เป็นกระเป๋าเครื่องปั๊มนม ขวดนม อะไรแบบนี้ แล้วก็จะมีเหลือพวกเครื่องสำอาง พวกครีม ของใช้ส่วนตัวก็ยังไม่แพ็ค เพราะว่าเดี๋ยวจะแพ็คช่วงที่ก่อนจะไปโรงพยาบาลนะคะ แต่ถ้า emergency ก็คือไม่ได้แต่งหน้า ไม่ไม่ได้มีสกินแคร์นะ ก็คือให้เป็นเรื่องของอนาคต แต่ว่าถ้าตรงตามแผน เราก็จะเตรียมพวกเครื่องสำอาง ครีมอะไรแบบเนี้ย ช่วงก่อนที่เราจะไปโรงพยาบาลอีกวันหนึ่งนะคะ เพราะว่าเบลจะต้องใช้ครีมอยู่ เบลมีทำ list คุณแม่ไว้ ก็เดี๋ยวจะ list ให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ ที่เบลจะเตรียมไป ก็คือผ้าอนามัยกางเกงที่รัดหน้าท้อง ชุดวันกลับ เครื่องปั๊มนม ผ้าคลุมให้นม ขวดนมสองขวดเผื่อนะคะ ชุดชั้นในให้นม พวกสกินแคร์เครื่องสำอาง โฟมล้างหน้า แปรงสีฟัน ยาสีฟัน อะไรอย่างงี้ ก็คือของใช้ส่วนตัวปกติ แล้วก็ถุงเท้านะคะ เพราะว่าแม่บอกว่าบางคนตอนแม่ออกมาจากห้องผ่าแม่หนาวมากตัวสั่น ก็เลยต้องมีถุงเท้านะคะ เพื่อให้ความอบอุ่น แล้วก็พวกเอกสารก็มีพวกสำเนาทะเบียนบ้าน สมุดฝากครรภ์ สำเนาบัตรประชาชน ส่วนของนิลินนะคะ ด้วยความที่เบล ไปโรงพยาบาลเอกชนนะคะ ก็เลยจะเตรียมแค่ผ้าอ้อมแล้วก็ชุดวันกลับ เพราะว่าจริงๆก็ก่อนที่เราจะมาจัดเนี่ยเบลก็ได้ไปโรงพยาบาลครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะเตรียมคลอดเนาะ พยาบาลก็แนะนำทุกอย่างแนะนำดีมาก เขาบอกจริงๆของเด็กอะโรงพยาบาลมีให้ทุกอย่างเลย เตรียมแบบแค่ของแม่ก็พอ แต่ว่าเบลก็มีเตรียมผ้าอ้อมไปเผื่อแล้วก็ชุดวันกลับไปเผื่อนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของของเบลเอง แล้วเขาก็บอกว่าให้เตรียมกางเกงอนามัย เพราะว่าจะต้องเปลี่ยนทุกๆสามชั่วโมง คือตอนนี้กางเกงอนามัยที่เบลซื้อมา เบลคิดว่าเบลใช้ได้แบบยาวมากเลยนะ หนึ่งเดือนหลังคลอด แต่ก็คือเบลใส่กระเป๋าไปหมดเลย คิดว่าน่าจะต้องสั่งเพิ่ม แต่จะต้องสั่งเพิ่มวันนี้เนี่ยแหละ เพราะว่าน่าจะต้องใช้นะคะ ก็ประมาณนี้ เตรียมกระเป๋าคุณแม่ของเรา เดี๋ยวรออบเสร็จนะคะ แล้วเราก็จะแพ็คพวกนี้ใส่กล่อง แล้วก็ใส่กระเป๋า เสร็จแล้วนะคะ ที่นึ่ง จริงๆนึ่งแล้วพอเปล่าวะ หรือว่านึ่งแล้วอบ ขอกระบวนการงงๆ นึ่งแล้วต้องอบไหม นึ่งแล้วก็ต้องอบ ส่วนอันที่อบแล้ว อันที่อบแล้ว ที่คีบอยู่ไหน ไม่เอาที่คีบไว้ไหน ที่คีบ เราจะเอาอันนี้ไปหม้อนึ่งมาอบ เอ้ย ไม่ได้ หม้อนึ่งอบไม่ได้ เพราะว่าเป็นซิลิโคน ซิลิโคนแค่นึ่งก็พอนะคะทุกคน ถ้าจะอบก็เป็นขวดนมนะคะ ถ้าจะอบอีกรอบ แบบ double cream สะอาดสุดๆเดี๋ยวจะลงไปประกอบข้างล่าง เพราะว่ากระเป๋าอยู่ข้างล่าง ประกอบล่าง
ใช่
น้ำน้ำแพ็คขวดใหญ่เอามาหมดแล้วเหรอ
อืม เจ๋ง
จะยกไปให้เขาไหมจะได้ยกไปให้มันล้นนะ มันจะได้ถือง่ายๆหน่อย
อืม นี่เหรอ ตายแล้วทำไงเนี่ย ประกอบไปก่อน เดี๋ยวเขาจะมาช่วยสอนที่โรงพยาบาล
ไม่เคลียร์
ใส่อันนี้ไม่ได้ ไม่พอ
มันใส่ไม่พอกล่องมันเล็กไป
อืม
กล่องมันเล็กไปก็ซื้อกล่องที่มันใหญ่ขึ้น
งั้นอันนี้ให้เป็นเรื่องของอนาคต <laughs> ที่ไม่ใช่ปัจจุบันนี้ จะใส่แล้ว ใส่พอไหม ใส่ไม่พออีก ไม่พอสักอย่าง ฉันทำได้ พอดีแบบ เป๊ะ โอเค ว้าว ซองน้ำนม ชึบ เรียบร้อย กระเป๋า ทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ ในการเตรียมครั้งสุดท้าย เพราะว่าเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆ ก็คือเตรียมกระโปรงกระเป๋าคลอดแล้วนะคะ อันนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายที่เราตั้งครรภ์นะคะ ก็คือหลังจากคลิปนี้ก็จะ มีน้องออกมาแล้วทุกคน ก็คือใครดูจบคลิปนี้ก็จะรอใช่ไหมว่าน้องจะมาเมื่อไหร่นะคะ แต่บอกเลยว่าไกลมากๆ ถ้าทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่ พี่เลี้ยงออนไลน์ทั้งหลายจะได้เจอน้องแล้ว มาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงประสบการณ์การคลอดลูกครั้งแรกของเรา ก็จะพยายามถ่ายเท่าที่ถ่ายได้เนาะ เท่าที่ร่างกายไหว เพราะว่าเบลอะมี plan ผ่าเนาะก็อยากดูฤกษ์อยากดูอะไรให้น้องอะไรประมาณนี้ คลิปถัดไปคิดว่าทุกคนน่าจะได้เห็นเราคลอดน้องแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เบลตั้งแต่ที่เราก็ได้ประกาศเนาะว่าเรากำลังมีน้องแล้วนะ แล้วก็ทุกคนให้การ support หลายๆแบรนด์หลายๆสปอนเซอร์นะคะ ที่ให้ความเอ็นดูน้อง แล้วก็ให้ความเอ็นดูของเบล ขอบคุณมากๆจริงๆ ที่ทุกคนเป็นกำลังใจหลายๆคนนะคะ ให้ข้อมูลต่างๆ ในการเป็นคุณแม่หรือว่าอะไรที่เราต้องรู้ก็คือทักมาบอกทักมาคุย ดี เอ็ม กันมาเยอะมากๆ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ ขอบคุณคนรอบข้างเบลด้วย ทุกคนเลยทั้งเพื่อนพ่อแม่พี่น้องต่างๆ จริงๆก็ happy มากๆนะคะตอนนี้ ตื่นเต้น บอกเลยว่าเบล happy มากๆ มีความสุขมากๆจริงๆ แล้วก็ดีใจมากๆ เรากำลังจะมีลูกแล้วจริงๆ คือเขาจะเป็นแบบคนที่เราสัมผัสได้จริงๆ ที่ไม่ใช่แค่รู้สึกในท้องนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ ฝากติดตามด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะคะ